แสดงว่าชีวิตของคุณครูอยู่กับการร้องเพลงตลอดเลย
ค่ะใช่ค่ะทำได้อยู่อย่างเดียว <laughs> คือร้องเพลงคือร้องเพลง
คือรักในเรื่องนี้แล้ว
ใช่ค่ะแบบ
รักเดียวใจเดียว
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะโอ๋ชุติมาแก้วเนียมค่ะ ต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึง 2542 ก็จะเริ่มต้นด้วยเรื่องอาญารักษ์ที่คุณกวางกมลชนกเป็นนางเอก
ล่องเรือชีวิตที่ลิขิตมาด้วยกัน
เป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆ ทำให้มีเรื่องต่อไปก็คือเรื่องปริศนาที่คุณติ๊กเจษฎาภรณ์และคุณเทย่าโรเจอร์แสดง
ปริศนา แห่งความรัก
เรื่องนี้ก็ดังอีกเหมือนกัน แล้วก็ต่อด้วยเรื่องมาดามยี่หุบ ก็จะเป็นเพลงสนุกสนุกแล้วก็ต้องร้องแบบเน่อๆ เพราะว่าพอรู้ว่าเป็นเรื่องมาดามยี่หุบเราจำได้เลยว่าเขาจะต้องพูดเป็นภาษาสุพรรณเน่อๆ เราก็ดีไซน์การร้องแบบ ก็ฉันเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่่ผู้ดีคุณนงคุณหนูจากไหน
ไม่ใช
ลูกคอเราก็จะแบบเอาแบบบ้านๆมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องไฟสิ้นเชื้อ แล้วก็มีเรื่องบ่วงเล่ห์เสน่หา อันนี้ก็เป็นละครพีเรียดเหมือนกัน ตราบฟ้าสิ้นดาวสาวแก่ แต่อันนี้จะเป็นออกแบบแจ๊สนิดหนึ่ง อันนี้จะเริ่มมายุคหลังๆแล้ว สงสัยจะเป็นเพราะว่าเราร้องเพลงไทยเดิมเมื่อก่อนนะคะ เขาก็เลยจะมีละครพีเรียดให้เราร้องเยอะเลย
ปางใด ที่ทำให้
ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรียนจบมาทางด้านร้องเพลงไทยเดิม เมื่อก่อนก็คือว่าจะต้องร้องตามแล้วก็จดเอื้อน จะไม่ได้มีทฤษฎีว่าจะต้องใช้เสียงวางเสียงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้วิธีการเลียนแบบการเอื้อนทางของครูเนี่ยคือจะต้องเหมือน กา กี ปอง ปัด แล้วก็นั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะเราชอบร้องเพลงสากลเหมือนกันก็เลยไปเรียนร้องเพลง พวกบรอดเวย์พวกโอเปร่ามันก็จะต้องสวิสเปิดทุกอย่างเลยถ้าเกิดว่าเป็นโอเปร่า
Mio bambino caro, mi piace bello
ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วอะค่ะ ด้วยความที่เราอะเรียนจบร้องเพลงไทยเดิมมา ทีนี้ก็จะมีโปรดิวเซอร์ท่านหนึ่ง เป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการการร้องเพลงประกอบละครก็คือ พี่อุ่นเรนโบว์ ช่วงนั้นเนี่ยพี่อุ่นกับพี่ชมพูฟรุตตี้จะทำงานร่วมกัน พี่ชมพูจะเขียนเนื้อร้องทำนอง แล้วก็พี่อุ่นก็เป็นคนที่เรียบเรียง พอได้ร้องเพลงประกอบละครเนี่ยคือถือว่าเป็นจุดประกายที่ได้ก้าวเข้าสู่วงการการร้องเพลง
เรื่องราวที่ผูกพัน แต่ละคน
ตอนนั้นได้ร้องเพลงประกอบละครและยังไม่พอนะคะ ก็คือแบบซุกซนไปร้องประสานให้กับศิลปินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะวิ่งวิ่งอยู่แถวแถวตึก RS นะคะ ตอนนั้นก็จะมีแบบคุณโฟร์
อืม
คุณโฟร์คุณทัชนี่เคยด้วย แล้วก็เจอาวอย
ครับ
นุกสุธิดานี่น่าจะแวบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้องเพลงอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มมีคนแบบให้เราไปร้องเพลงของ Walt Disney ภาคภาษาไทยก็จะมี Pocahontas Beauty and the Beast แต่เป็นเพลงคู่อะไรประมาณนั้น แล้วก็เริ่มเข้าสู่ร้องเพลงกลางคืนบ้างอะไรประมาณนั้น ปีพศ 2547 เนี่ย เริ่มมีคนชวนที่จะมาทำอัลบั้มเดี่ยว พี่โดมพโยดมค่ะ พี่โดมเป็นมือเบสที่แบบเล่นเบสแจ๊สอะไรเงี้ย แกก็หานักร้อง โอก็ร้องคอรัสอยู่แถวๆนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พี่โดมก็เลยเรียกมา เสร็จปุ๊บ เป็นอัลบั้มที่ทำเสร็จปุ๊บ ไม่ได้เปิดตัวอัลบั้มหรืออะไรเลย คือว่าทำเพื่อที่จะวางขายทำเพื่อที่เป็นผลงานของพี่โดม เท่านั้นเอง เป็นแบบป๊อปแจ๊สแล้วก็ต่อมาก็ห่างหายมาสักพักหนึ่งประมาณสักปี 2551 หรือ 52 ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทำเพลงอัลบั้มเดี่ยวกับพี่บันสุวรรณโนชิน ในค่ายใบชาซอง ก็อัลบั้มที่1เนี่ยชื่ออัลบั้มนิทานความรัก แล้วก็อัลบั้มที่2เนี่ยพี่บันได้ขออนุญาตอาแตมชรัตน์เฟื่องอารมณ์นำเพลงของอาแตมเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ ได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนู่นนี่เป็นความแบบเริ่มแบบเฮ้ยเบื้องหน้าเราก็ทำได้นี่นาเริ่มแอบภูมิใจเล็กๆอะไรอย่างนั้นนะคะ
เธอไม่รับฟัง ใจฉันคงสลาย
วันนี้ก็จะร้องเพลงอายารักษ์กับเพลงปริศนา ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครที่เรียกได้ว่าทำให้คนเริ่มรู้จัก อาจจะได้เคยเห็นชื่อผ่านๆชุติมาแก้วเนียม แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าหน้าตานักร้องเป็นยังไงสองเพลงนี้ต้องแบบเรียกว่าต้องขอบพระคุณ เพราะว่าละครดังเราก็เลยได้ติดสอยห้อยตามไปด้วยค่ะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ ค่ะ